ระดับ ชุมชนนะฮะ สวัสดีครับพบกับผมมีน BT Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
Okay.
ระดับ ชุมชนนะฮะ ของ บ้านปากบาราหรือว่าท่องเที่ยวโดยชุมชน บ้านปากบาราจังหวัดสตูลนั่นเองนะฮะ ก่อนที่เราจะไปชมภาพ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันเลย โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับ นี่มาแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปุ๊บนี่ที่นี่สตูลที่คุณต้องมาเที่ยวสักครั้งอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับ นี่ นะฮะสตูลได้รับอุทยานธรณีโลกสตูลเมื่อ 17 เมษายน 2562 ที่ผ่านมานะครับ และก็เป็นแหล่งที่ 5 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ นี่ ก่อนที่เราจะไปเข้าทริปกันนะฮะขออธิบายนิดนึงนะครับ สตูลได้รับอุทยานธรณีโลกสตูลหรือว่า Satun World Geopark หรือว่าเป็นอุทยานธรณีโลกหลังจาก ผ่านเกณฑ์ประเมิน คุณสมบัติ จากยูเนสโกนั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวทริปของเราเริ่มแรก เราไปกันเลยนะนี่ครับทริปแรก ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะครับ ปราสาทหินพันยอดนั่นเอง นี่ ก็คือเมื่อก่อนตรงเนี้ยก็จะล้อมรอบไปด้วยหินทั้งหมดเลยครับ แต่หลังจาก4-5 เดือนที่ผ่านมานะครับก็จะเกิด หินสไลด์นะครับ สไลด์จริงมันติดกันนะติดกันเลยก็สไลด์ลง นะครับก็จะเกิดเป็นทางเข้าหลายๆทางเลยนะครับให้เราได้มาสัมผัสกันนะครับอุทยานธรณีโลกสตูล โอเคเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาอีกที่หนึ่งนะฮะ นี่ก็จะเป็นอ่าวนี่ถ้าชื่อของมันก็จะเป็นอ่าวมะขามหรือว่าอ่าวส้มนะครับ ถ้าภาษาบ้านๆที่บ้านผมเรียกก็เรียกว่า อ่าวส้ม เหมือนไปซื้อมะม่วงมะขาม ซื้อลูกส้มครับส้ม ถ้าเป็นภาษากลางก็อ่าวมะขามนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะมีต้นมะขามหนึ่งเดียวเลยครับ ที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ผมเด็กๆและผมเห็นมานะครับแล้วก็อ่าวนี้ก็จะเป็นอ่าวสีส้มนะ สีแดงนั่นแหละครับผมเป็นทรายก้อนทราย นะฮะ จุดนี้แวะพักกินข้าวเล่นน้ำพายเรือคายักชิวๆ อะไรได้หมดเลยนะครับถ่ายรูปกับกิ่งไม้สวยๆนะฮะ ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองได้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับเดี๋ยวมาอีกจุดหนึ่งนะฮะ นี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวใจน้ำทะเลนะครับ หรือว่าหัวใจมรกต หรือว่าอีกชื่อหนึ่งตามหาหัวใจที่ปลายผานั่นเองนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ที่เด่นที่สุดก็จะมีฟอสซิล นอติลอย แอมโมนอย ก็หอยงวงช้างนะครับ แล้วก็เป็นปลาหมึกโบราณนั่นเอง แล้วก็เดินมาครับ แต่ต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับผมก่อนจะถึงถ่ายรูปสวยมากนะฮะ จริงๆนะครับผม คนไปนั่งอ่ะ สวยๆครับผม ลองดูลองมาสัมผัสได้นะครับ หัวใจมรกตหรือว่าตามหาหัวใจที่ปลายผานั่นเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปอีกจุดนี้ครับ อีกจุดหนึ่งครับ ก็ที่เดิมเลยนะครับ อ่าวส้มนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นักท่องเที่ยวนะครับพายเรือเล่นน้ำนะครับ ฟินเลยครับผม มาแบบครอบครัว มาแบบ เพื่อน แบบแฟนได้หมดเลยนะครับ นี่เราจะบริการแบบครอบครัวนี่นะฮะ ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองกันได้นะครับ ตรงเนี้ยที่ผมมาพามาก็เป็นอ่าวส้มนั่นเองนะที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะครับ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนี่ ที่ผมพาไปเมื่อกี้นี่ก็คือเป็นหัวใจมรกต อยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดที่สวยที่สุดนะครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ก็เป็นโนติลอยแอมโมนอยปลาหมึกโบราณหอยงวงช้างนะครับ จุดนี้ก็เป็นเก่าแก่ที่สุดนะครับผม 480 ล้านปีอยู่ในยุคโอโดวีเชียนนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งของจุดอ่าวโตบะนะครับผม นี่อ่าวฟอสซิลนั่นเอง นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม มองไปเห็นถึง เกาะอาดัง เกาะลิเป๊ะ เกาะบุโหลนนะครับผม บุโหลนดอน บุโหลนไม้ไผ่ ก็เห็นหมดเลย วิว 360 องศา ตรงนี้ต้องเดินอย่างระมัดระวัง นะครับผม มันต้องมีรองเท้าที่แบบรับแบบ บนหินในน้ำอะไรเนี่ย ผมว่าสะดวกที่สุด ผมไม่แนะนำรองเท้าแตะเลยนะครับ ถ้าจะมาสัมผัสนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง นี่ก็จะเป็นปากคลอง บ่อเจ็ดลูกครับ เป็นระหว่างปากบาราและก็บ้านบ่อเจ็ดลูก บ้านบ่อเจ็ดลูกนี่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย นะครับ มีคนเรือก็คือไป ขุดบ่อหาน้ำจืดจำนวน 6 บ่อ เป็นน้ำเค็ม ไม่นานมาก็จะเป็นน้ำจืดนะครับผม เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายเข้ามา ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำจืดหมดแล้ว ด้านบนก็จะมีโบราณสถานนะครับ บ้านบ่อเจ็ดลูกนั่นเอง ถ้าเป็นอีกฝั่งด้านหลังเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ด้านหน้านะ ก็จะเป็นบ้านปากบารา แต่ถ้าเรา นั่งเรือไปก็จะเป็นบ้านบ่อเจ็ดลูกเลยนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ ถ่ายรูปนะครับ ผาชัยนี่ หรือว่าสันหลังมังกรบ้านบ่อเจ็ดลูกนั่นเองนะครับ หรือว่าสันหลังมังกรขี้อาย นะครับสันหลังมังกรนี่ก็คือถ้าเราไปเที่ยวหลายๆที่นะก็จะเป็นทะเลแหวก นะครับอันนี้ถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็บาหอ นะครับผมบาหอหรือว่าสันดอนทรายนั่นเอง ก็คือเกิดการแบบตกตะกอนนะครับผม น้ำแบบ คลื่นซัดตะกอนมาแบบ กบเป็นเวลานานก็จะเป็นเกลียว เป็นสันหลังมังกรให้เราได้รับชมและก็เดินกันถ่ายรูป สวยครับสวยมากๆนะครับผมจริงๆลองมาสัมผัสกันดูนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่งนะฮะครับเรามาที่สุดท้ายกันนะครับนี่ก็จะเป็นผาจอหนัง หรือว่าผาภาพยนตร์นั่นเองนะฮะถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าผาจอหนังนี่ นะครับผาจอหนังแห่งนี้มีสตอรี่เหมือนกันนะครับ ก็คือคนเรือนี่แหละเดินเรือผ่านแถวนี้เลย แกมองไปเห็นภูเขา ด้านหลังนั้นเลยครับผมแกเดินเรือนะครับผมก็จะมีแสงออกมานี่ช่วงนั้นก็15ค่ำพอดีแรม15ค่ำนะครับ แล้วก็แสงจันทร์เนี่ย ส่องแสงลงมากระทบกับผิวน้ำนะครับผมสะท้อนอีกทีหนึ่งไปกระทบกับภูเขาด้านหลังนะครับผม ที่เป็นลวดลายนั่นเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นแสงออกมานะครับ ได้ชื่อมาเขาเรียกว่าผาจอหนังหรือว่าผาภาพยนตร์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทริปปราสาทหินพันยอด สามารถติดต่อได้นะครับทริปละ800 บาท มีข้าวมีน้ำมีอาหารมีผลไม้อะไร นะครับ นี่ก็จะเป็นเรือของชุมชนทั้งหมดเลยนะครับที่เรา พามา เที่ยวกันนะครับผม และได้ส่วนหนึ่งก็เข้าชุมชนนะครับผมนี่ นะครับสามารถติดต่อผมได้เลยผ่านเพจผมได้โดยตรงได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์อะไรให้นะครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านวิสาหกิจได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่าง นะครับ โอเคประมาณนี้เลยก่อนที่เราจะไปลงทริปหรือว่าไปเที่ยวทะเลกันนะครับผมแนะนำแพ็คกระเป๋าไปทะเลกัน
มาครับ
หมวกแว่นตา รองเท้านี่สำคัญที่สุดนะครับที่จะมาเที่ยวแบบอุทยานธรณีโลกนะครับ นี่ ลุยน้ำขึ้นเขาปลอดภัยที่สุดเลยนะครับแล้วก็ครีมกันแดด เสื้อผ้าหลากหลายสีสันนะครับที่ถ่าย นะครับผมแล้วก็กระเป๋ากันน้ำนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับทริปท่องเที่ยวก็ติดต่อผ่านผมได้เลยหรือว่าติดต่อใน นี้ได้เลยครับติดต่อนะครับผมก็จะมีเบอร์ขึ้นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับทริปนี้นะครับนี่ทริป ปราสาทหินพันยอดนะครับ หรือว่าทริป เที่ยวโดยชุมชนบ้านปากบารา จังหวัดสตูลนะครับ หรือว่าอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับ สามารถมาเที่ยวมาแบบศึกษาแหล่งธรณีวิทยาได้ที่จังหวัดสตูลหรือว่าบ้านปากบารานั่นเอง นะครับ หรือว่าสนใจทริปก็เที่ยวพันยอด หรือว่าติดต่อผ่านผมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะทำอะไรต่อเที่ยวที่ไหนกินอะไรนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ